ลุงแก่แล้วปฏิกิริยาลุงไม่ค่อยไวสักเท่าไหรในไอร้านเอ้ยขอลดความเร็วก่อนละวกันนะอ่ะครับผมทุกคนคลิปนี้เนี่ยเราจะจะมาแก้มือกันนะฮะกับ The Last Kingdom นะฮะเขาเล่นกันได้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเราได้เท่าไหร่วะสี่สีสูงสุดเนี่ยจำไม่ได้ละ สถิติสูงสุดได้แค่1มื่นเขาได้กันสามหมื่นสี่หมื่นเขาทำกันยังไงกันนะก็จากที่มีคอมเมนต์มานะจากคุณนาย KYS 2 0 0 1นะครับเขบอกว่าให้อัพตัวของไอ้นิเกะให้ครบก่อนให้เต็มก่อนทีละตัวนะฮะไอป้อมปืนอื่นๆเนี่ยังไม่ต้องอัพเนาะก็ทำตอนที่ผมทำก็ทำตามเขานี่ก็ได้ประมาณ1มนะครับผม วพราะงั้นเนี่ยมันก็เหลือการวางสกิลแล้วล่ะมาดูซิว่ารอบนี้เราจะกดเดินกดได้เกินแบบหมื่นแปดไหมนะฮะเรื่องของเรื่องก็คือมันก็ต้องดูจุดวางให้มันดีด้วยนะผมก็ไม่ได้ไปดูช่องอื่นเขานะว่าเขาวางกันยังไงวางตามใจฉันนะ่ะเออน่าจะต้องมีตัวของ เอาไว้ยิงบอสอ่ะมันก็ต้องมีสกิลของโนไว้ด้วยละมั้งสโลมีสโลสักหนึ่งตัวดีไหมดีมั้งลองดูก่อนละกันลาพันเซลแล้วก็นีล่นละก,กันแอนลเลียนที่สำคัญคือจะกดคือไอ้ตรงเนี้ย พอกดสตาร์ทใช่ไหมไอตรงที่ศัตรูโผลมาถ้าเรากดทันอ่ะมันจะได้คูดาวกับได้เงินไงสกิลครูดาวก็จะลดลงในนี้กดไปเถอะนี่ยามาแล้วถ้ากดถ้ากดได้ตั้งแต่ช่วงต้นๆอ่ะมันก็จะดีหน่อยไงมันก็จะแต่ทีนี้บางทีมันก็ลืมมองว่ามันโผลมาตอนไหน ตัดก,กำลังอย่าเข้ามาอัพก uh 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 ่อนอัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนมาแล้วมาตัดกำลังไว้ก่อนนี่เลยแล้วกันแล้วทีเนี้ยไอ้เราก็ไม่ได้ดูเนาะไม่รู้ว่าต้องอัพตัวไหนก่อนอัพตัวไหนหลังอัพกิโลก่อนแล้วกันเพราะว่ากิโลมันบัฟได้ใช่ไหมแต่อัพตัวให้มันได้เต็มโอ้ยเนี่ยเนี่ย พอไม่ทันสังเกตอะแม่งก็กดไม่ทันถ้ากดไม่ทันมันจะไม่ได้คููดาวรอไว้่อต้องคอยสังเกต,ต,เกตในตอนที่ศัตูมันจะโผล่มาด้วยเพื่อที่จะได้กดแล้วก็ลดคูดาวสกิีเนี่ยต้องมือไว้หน่อยนี

อยังวะอโวทนกากิโลก่อนแล้วกันเอาบัฟก่อนคิดหวังว่าจะคิดถูกนะแตมไม่อย่างเร็วอะเอากดพิดมือลัดนีก

ใจเย็นจะรีบมาทำไมกันล่ะกันนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอ้โหโเริ่มเยอะว่ะเริ่มเยอะเวย้ยโอ้ก็ไม่ทันกดไม่ทันเลย กดไม่ท so like oh ันแล้วเฮ้ยเพิ่งได้แค่หมื่นสามเองเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยบ้าบอเอาสกิลมาไม่ทันแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรกันอย่าพิ่งเข้าไปมึงจะรีบไปไหนล่ะโอ้โหโ,หโหโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงอื้มมึงทำไมมันไหลเอาไหลเอาเลยวะทไมมึงไหลเอาไหลเอาเลยวะหยุดอย่าเพิ่งไหลเข้าไปาจะไม่ไปไหน โอ้โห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 ตืดตืดตืๆตืตืเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปไม่นะไม่นะเอามันเต็มหมดแล้วยังเอาเต็หมดแล้วนี่มาเออแตกแค่แค่หมื่นแปดเจ็อยเพิ่มมาแค่เจ็ดร้อยเรคคอร์ดโอ้โหแสดงว่า สติสัมปชัญญะของเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบริหารเงินไม่ค่อยถูกเลยตังเหลือตั้งพันเจ็ดอ่ะสร้างไม่ทันน่ะมาลองอีกรอบไหมมาเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบครับรอบนี้เอาหรือลาพันเซลลไม่ต้องไหม แต่ถ้าไม่มีลาพันเซลล์มันก็จะไม่อันนี้เลยนะลองเปลี่ยนเป็นสากาเลตแล้วกันรอบนี้เป็นสากาเลตเป็นแต่สโนไว้อมันจำเป็นสำหรับการยิงสกิลใส่บอสไงดาเม็เดี่ยวมันแรงมากแล้วก็แมเลียนมาสู้กันอีกสักรอบ let's go มาข้างล่างก่อนเลยหรอมาข้างล่างก่อนก็พโนไว้วก่อนอย่างนั้นน่ะตอนแรกๆมันก็ยังจะพอมีสติในการแบบเลือกยิงอยู่หรอกหลังๆมานี่พอเริ่มเยอะแล้วไม่ค่อยมีสติในการเลือกใช้สกิลเลย

หนึ่งห้าสิบโอเคเรียบร้อยเนี่ยพอไปกดใช้สกิลพอไปกดอัพก็ไม่ทำได้ใช้สกิลเอาเลยมาเลยสกิลอีกทีไปตัด

スンンジンビテキクンスキューンチバンンビテキマシューマップのフェンあ、バマップのフ行ける。バンンマップフルアクティブ貫けーマッンチバーップ私はこンチバンとンビテキマシューマップのンチバンンビキマシュフキローフェンチバンジンビテキマシュー เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไปเร่งฟรูแอคทีฟทลายลูกแก้วมาแล้วพันสองโอ้เนี่ยเนี่ยมันจะไม่ทันเวลาความเร็วมันคูณสองแล้วแบบบางทีแม่งมองไม่ทันอ่ะเดี๋ยวคงต้องลดความเร็วแล้ววันหลังๆเนี่ยแรกๆเร่งไปก่อนแล้วกัน ไม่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 รม่ไม่ไม่่ไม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 ่่ไไมไม่ไม่ไไมไม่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 ่ไม่่ไม่่ไม่ไม่ไมไม่ โอ้ทัล้วใช่ไหมตอนนี้ก็บัฟดีครับบัฟก่อนเลยกิโลบัฟเร็วเดี๋ยวาพึ่งไปอ่ะเริ่มมองไม่ทันแล้วกูลดความเร็วเท่าไหร่เออหนึ่งซึ่เจ็ดห้าพอเริ่มมองไม่ทันลงมา ลุงแกแล้วปฏิกิริยาลุงไม่ค่อยไวสักเท่าไรในร้านเอ้ยขอลดความเร็วก่อนละกันนะ,ะตนนี้ลกัมาเลยมาเลยอพอแค่1.5พอ マジでキマシ私ですかね、ね、ねレでキマシュマジでキマシュマジでキママジでキマシュマジでキマジでキマジでキマーでキマジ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 マでマで

เร็วเป็นของฟีสาสแม่งร่องหนตัวร่องหนทั้งหลายไอตัวร่องหนทั้งหลายเต็มตยังวะความเร็วเต็มสมกี้ย่าเมตยมซ

เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาว่ะมาว่ะรอบนี้มาว่ะมาว่ะรอบนี้มาว่ะมาว่ะมาว่ะสับรอ,ก,อก่อนเลยเตรียมบีติคิมาสตาตัดกำลังยัฟุไปยงไป แหมเแอะหมื่นสองแล้วหมื่นสองแล้วหมื่นสองแล้วตรงไหนหน้าห่วงอีกเต็มเต็มต้งสัยได้เวลาแล้วละ่ะความน้ำแข็ง มันได้เวลาของนายแล้วเพื่อน,น,ไ,ดน,น,นได้เวลาของนายแล้วได้เวลาของนายแล้วสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบเร็วเข้าเร็วเข้าเพื่อนเออเร็วไม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ไปโว้มันถึกอะไรขนาดนั้นวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้หลุดน่างยาวชิพหายแล้วเออหมื่นหกโอ้ยโอ้ เขาเล่นกันไปได้ยังไงสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นวะเนี่ยโอเคฮะเดี๋ยวค่อยมาแก้มืออทีกรอบหน้าแล้วกันยังมีเวลาอยู่ให้กลับมาเล่นอีกทีสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่ทุกคนเข้ามาดูด้วยเอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่คอมเมนต์พูดคุยแ,แล้วก็เข้ามาดูคลิปกันด้วยเอ๋ ขอบคุณทุกๆยอดวิวแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะฮะก็เป็นกําลังใจอย่างดีเลยแล้วกันนุ้ยฮูยก็ขอขอบคุณทุกๆยอดวิวแล้วก็ขอบคุณทุกๆยอดวิวแล้วก็ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยก็ขอสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมที่แวะเวียนเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสุดท้ายนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนเลยที่แวะเวียนเข้ามาดูนะคะแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง CS Story ก็ฝากช่อง CS Story ไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ